แท้ระเบียบกระซ้ายแท้ปฐมเดาใส่กัน
มี
แม่
กดหักเขาก็
คักแล้วคักแล้วเต้นน้ำกันจังสี่เด็กๆอย่ามาพวกสูไปหากินกันเด้อ
เอาหางเคียงปฐมมาเป็นตะเบิงก็หางเคียงระเบียบแท้
โอ้ยมันก็ว่ากันละดาเอ้ย
เด็กน้อยสมัยชูมือนี่การเต้นการดีดการดองนี่สุดยอดนี่ดีว่ะ
เออ
โอ้ยสมัยกูเป็นเด็กน้อยนี่เตี้ย
เป็นจังไดเอี้ย
คันเด้าฮอดปานนี่เตี้ย
เออ
กูว่ามีชีวิตอยู่ฮอดเดี๋ยวนี้นะ
เอาจังสี่จ้าบางทีเห็นเจ้าร้องเพลงลำจริงวัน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 จะมาสั่นมาสี่ได้เอี้ย
จ้ะ
เจ้าว่าเป็นเจ้าน่ะเป็นต้นตำรับสอยสอยฟังแน่
เอาสอยจะไหนคนพี่น้องป้องไปหลายสอยมันมีคำเพิงคำหยาบคายเด้
หยาบก็หยาบก็ได้สนอกสนใจมาจะได้มวนสอย
พี่น้องเพราะว่ากูหยาบคายติเขาใกล้ติตายเราหยาบคายติ
มันบ่เป็นหยาบคาย
ไม่หยัง
มันบ่เป็นหยาบคายดอกแม่
สอยอยู่กับคำสิ่งไหมเนาะ
สิงทางเสียง
เฮ้ยเฮ้ย หัวมึงคือแม่
เรียกจังไหน
โอ้ยหันคือที่มึงพูดนะเนาะ
โอ้ยขอไปเขาใดมาไหม
มึงเปลี่ยนไหมติ
เปลี่ยนไหมเหรอเนาะ
ระวังสั่นให้ก่อน
สอยเอี้ยสอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
มา
เพิ่นวันนมจะเชิญวันนม
ไอ้เอิ้น
ไอ้เอิ้นรักจับสี่ หนีกันเด้อทำไมหนี
ไอ้เอิ้นหยัง
ไอ้เอิ้นสถานีจอดค่อย ค่อยไอ้เอิ้นว่าค่อย
ไอ้เอิ้นหยัง
ไอ้เอิ้นไม่ค้อนไข่หำ ไข่หำกะจะเอิ้นไข่หำ
ไอ้เอิ้นหยัง
ไอ้เอิ้นมาลูกตุ้มดาก ดากกะจะเอิ้นมาดาก
ไอ้เอิ้นหยังอีก
ไอ้เอิ้นมาแนวบีบขอบคุณหมา หมากะจะเอิ้นมาหมา
ให้เรียกอะไรสิ
ไอ้เอิ้นมาเทศบาลเมียนเชีย
เอาระเบียบส่งตัวแทนไปสอยแข่งลูกพี่
โอ้ขอพี่บินเดี๋ยวกัน เอาไปเลยในท้องจะต้องอ้างกันนะในท้องกูว่ากูว่ามีอะไรเด็กใจบักข้างอย่างมึง
ตั้งแต่บรรลุพ่อแล้วเนี่ย
ขอโทษครับคุณพ่อ
หาว่ากูเป็นเมียเป็นผัวอีดาวพระสุกอีก
ละครเก่า
สอยโคราช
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 สอยโคราชมันสอยไม่ได้
เป็นหยังอ่ะ
เออถ้าลำโคราชเนี่ยลำได้ แต่ว่าสอยเนี่ยมันเป็นศิลปะทางภาคอีสานของเรา
เอาสอยสนะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแกบแก้บินความปลายไผ่ ผู้ใหญ่บ้านตีคอล้อมีการประกวดหี หีน้อยได้สาม หีงามได้สี่หีตีได้ห้าหีอาได้หกหมอยดกได้ศูนย์ ทั้งตรวจทั้งตูนชนะละ
เจ้าสิบ้าของเจ้าหยาบจังไหน ของ
คือ มันเป็นประเพณี
มันเป็นประเพณี
เป็นประเพณีถ้าสอยเนี่ยทำไมอยากเขาเรียกกันสอยขนาดนกยังลามกเลย
ว่าจะไหนนกลามก
นกแต่แต่
ประเพณี
จังไรกันดอกหีไตโง่งอยู่
เต็มเลยมาสั่นต่อไปอ้าวฉันก็รู้ ว่าสอยเป็นประเพณีมันอยู่เดียนไหนเฮ้ย
เออมันอยู่จังหวัดไหนประเภทนี้บ้านไหน
ประเพณีสอย
มันเป็นประเพณีสอยไง
ว่าแต่มีหมอลำซิ่งมันดังที่สอยกัน
ก็ถือว่าจังสันที่เคยไปเล่นย่ำเว้นเนาะหมอลำซิ่งลำแบบกับมีสอยแบบนี้ล่ะ
ถูกต้อง
หมู่นางเบิ้งส่วนมากพี่ตะผะ อีหลีเนี่ย
เอาที่สอย
หมอลำโบราณน่ะนะเพราะฉะนั้นถือว่าว่าน่าเกลียดครับ
ถูกต้อง
เจ้าของอีกจังหวัดที่ใหญ่
ว่าวางไหน
สอยแหม
ตีว่าน้องเฮ้ามันติดคอก็ถือ
เกี่ยวกับช่วงนี้มันช่วงของเฮา
สอยนะพี่น้องข้างสอยสอยสอยนะพี่น้องข้างสอยอ้วนอ้วนจะอ้วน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 จะอ้วนอ้วนอ้วนไปยีถึงเขาหัวเลยนะทำตัวนี้ยีตัวนั้นทำตัวนี้ยีตัวนั้นทำแรงนี้ยีแรงไหนทำแรงนี้ยีแรงไหนทำตัวไหนยีแรงไหน
เด้ออันฝากไปอยู่น้ำแม่นักดนตรีน่ะ ปัตตลกก็มีมันบ่คอเขาทุกคนจักเทีย
มันเป็นสอยของเพิ่นสอยสากลเพิ่นหูแล้วเลย
นี่
อย่างว่าคุณตำรวจเป็น
อาการกูรู้จัก
เดี๋ยว ทำไมต้องเป็นกูด้วย
อาครบทีมแล้วตอนนี้
เป็นคุกไหน
เฉลิมพลแหม
ต้องไปต่อมา
มึงโดน
จากเฉลิมพ
มึงโดนถูกมาได้นี่ไม่คว้านวงเฉลิมพลมาแล้วครับกูตีหักหนวดมานี่นี่
อีโยโกอีหนึ่ง
เออสมพ่อเพิ่นเศร้าเย็นวงมาละปอบตำสูง
เดี๋ยวก่อนสิ
ว่าไงสิ
การสอยนี่มูเจ้าเป็นศิลปินเป็นนักแสดงสอยเอาว่าท่านสมัยซะเลย
สอยจะได้ทั้งที่ท่านสมัยค่ะคุณตำรวจ
มาเบิ่งมือนี่บ่มีแต่คนอีสานมีคนไทยภาคกลางก็มี สอยเขาต้องสอยไทยนี่
โอ้ต้องสอยไทย
เอาจังซี่เจ้าสอยไทยเบิ่งกันนะเอา
สอยไทยบ่
สอยไทย
สอยสอยนะฮะนะครับ แม่เด็กเล็กคลอดลูกใหม่
แม่เด็กน้อยความลูกใหม่
ๆพากันไปช้อน ลูกออด
พากันไปสอนพวก
กระโดดข้าม บุ
ไทยไทยไทย
กระโดดข้าม
มันไม่มีบวกเนี่ย
กระโดดข้ามตะลุเอิงเทิง
อันนี้ภาษาไแท้
อีปิฉีกตลอดตูด
อันนี้สอยไทย
สอยไทยเด้ นี่สิคุ้มด่าง
เอาเทียนมึงมาสอยเทียน
เพลงสอย
ค่อยเราเตี๋ย <laughs> อะซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกอีบน้อยนี่บินข้ามต้นไส้พี่น้องเอ้ย ซื้อมอเตอร์ไซค์คันละร้อยราคาเป็นแสนสองสามแสน บัดพวกผู้ชายนี่ค่อยทอแขนสร้างเป็นกระเทยเบิดแต่ค่ะ
เขาให้ชิมแก้วเดียวมึงสงสัยสแตกทั้งร้านแล้วมั้ง
ยุคปฐมนี่ก็ว่า ล่ามกพอแห้งแล้ว มาเจอระเบียบแห้งล่ามกก็
ตูบตามบ้านเธอจัดการ ระเบียบได้ไหมฮะ
ระเบียบระเบียบ มันต้องเป็นระเบียบจักหน่อย
วางไหนนอกบัดนี้กู
อีดาล่าพันอะไร
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่ ตัวเก้าน่ะละ บินข้ามต้นข้อ ค่อยยกล้อให้ร่างปัดไทย
อีเป็กกี้นี่มันสอยดีเลย
เอ้ย ตุ๊กตาไก่ทอง
เอาขันตุ้มตับพี่น้องที่หัวมันนอกกับอีเป็กกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูสอยแบบครอบคุ้มเรื่องขอนแก่นเนี่ย
อาจจะลองเบิ่งพะนะป้า
มันถือบนรักพี่เสียดายน้องสอยสอยพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่าปลาอีฮื้อนี่สีกับปลาหมึก อันนี้ได้หีปึกได้สีค่อยเดียว อันนี้ได้หีเจ้าได้สีเบิร์ดเมี่ยงขอนแก่น นี่เขาเรียกว่าสอยครอบ
เอาสอยอันนี้ปิดท้ายเพิ่งกันน่ะ
แต่จะสอยรู้ไรเขาพูดว่าถือไม่เขาถือว่าถือ
ให้ผมซอยน้ำแน่ครับ
สอยนั่นแหละ
ซอยซอยพี่น้องเมืองขอนแก่นฟังซอย นกเดียวเดียวนั่นแหละบินความปลายประกบ ผู้ใดมีแฟนเป็นตลกนี่สิได้หัวเบิดขึ้น แต่ว่าใครอยากได้แฟนตลกขึ้นฮืนให้เอาไม่ลุยกับไม่แย่แด่เด้อ
โอ้ย
อันนี้เสียอยู่อันนี้เสียอยู่
ขันสองคนนี้ไปสีบอลงดอก ให้ตั้งสีตั้งหัว
ที่ตามกันไทยด้วยสู เอาซอยเก็บขวดกันน่ะ
โอ้ย
ซอยข้าราชการตำรวจไม่ใหญ่จะลืมไป
หากิน เอาว่าลืมดอก
สอยอีกสอยอีก
ไม่กูสอยกูแต่พี่น้องที่ว่าเบียร์กูว่าตาย
เอาบ่เบียร์ดอกจะโดนเสียมาพ่อกันบรมคู่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เนี่ย
เพิ่นว่าเมียทหารนี่นางนับแต่กวด ติดหนีหลายเด้
แม่
เมียตำรวจนี่นางนับแต่หนี
อันนี้ก็ดีหลายคือกัน
หนีกับติดหนี อย่าเพิ่งเสียใจหันมาฟังทางนี้ก่อนสิ
มาฟังหันมาฟัง
มาเป็นกะลีคือข่อยพี่เด้อจังรู้ทางนางนับหัวค่อยเสีย แม่เด้ กะลีหรือโสเภณีหรือพันเนอร์เนี่ยเขาจะนับไอ้นี่กันนะวันนี้มึงได้กี่โบย วันนี้ได้กี่โบยโบยละกี่บาทกี่บาทได้ใช่ไหม
สุดยอดเนาะ
เขานั่งนับอย่างเดียว
อีสั่นตะคอดแม่
เออ
ให้ถามได้ป่ะที่เนี่ยป้า
ถามยังล่ะพี่
เห็นว่านี่ตลกระเบียบนี่เขามาตีมธนาคารผมได้นี่สาวธนาคาร
แมน
ตลกปฐมนี่มาตีมอย่างเมื่อเนี่ย
ตีมสัมปูสัมปุย
โอ้ อันนี้ซุปยังก่อน
อันนี้หมายถึงว่าอันนี้เป็นปลาเลี้ยงซะไป
ธนาคาร ปาเตียง
ปลาเลี้ยงคือมันโตทอกันในขนาดเดียวกันงาม
เออ
แต่พวกนี้ซุ่มปลาคอนเนี่ย จะว่าปลาเซี่ยวจะว่าปลาคอน้อยปลาเข็งปลาดุกน้อยแซวซะ
เอา ป้าแดค่ะ
เออ
อันยืนฟังนี่ก็คือกันอยู่ดอก
คืออย่าง
อันบัดเบิ้งทางนั้นล่ะคือแถวเราเมื่อน้ำนั่นเป็นหยัง
พอยายบินอยู่ทางเฮา
นี่กลับไปยืนอย่างนี้ไปยืนพ้น
เอาว่าหมูข่อยกับว่าอยากได้แล้วเนาะ
รถยืนงานงอุดปวดบันหีนางย่องย่องเนี่ย
โอ้
เอาอีกแล้วอีหานี่ก็ได้
เดี๋ยว เบิ่งวันต่อกับมันอุดอ่อนแอ
กันครับอาจารย์นักอ่อนแอ
แม่จ๋า
เอา จ๋า
เขาจะโสกันโดน
เออ
ศิลปินสิเปี้ย
หลายศิลปินเหลือหลาย
โอเรียอะไรตี
บ่แม่นเหลือหลาย
ยังล่ะ
ที่สิออกต่อไปอายุหลายค่ะ
แล้วจากนี้เขายังมีตัวอยู่เด้ไปใส่ป่าพูดแต่รัตนศิลป์พูด
พี่ต่อ เดี๋ยว คันพี่น้องยังเบื้องนี่6 ทุ่มมาท่านพ่อใจไม่ใช่ดักแด้ ติดตามไปเบื้องใน
อยู่ใส่
สิไปนั่งกินมาม่าถ่ายอยู่หน้าเซเว่น
โอ้ยเนาะเอาจังสี่ซักนับพาพี่น้องเขาสู้บรรยากาศข้อมูลข้องซืนนะครับพี่น้องครับช่วงนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาสินำพาพี่น้องมาพบกับศิลปินหมอลำระดับดาวข้างฟ้า กับนางเอกตลอดกาลขึ้น